โรงแรมที่ไหนๆในโลกนี้ เขาต่างก็มีไว้เพื่ออำนวยความสะดวก ให้แก่ผู้เดินทางต่างถิ่นที่ผ่านมา ได้ใช้ประโยชน์ในการพักแรมคืนทั้งสิ้น ส่วนจะมีอยู่บ้างที่เบี่ยงเบนเจตนารมณ์ดั้งเดิมของการก่อสร้างโรงแรมนำมาใช้เพื่อการสัปยศ ระหว่างชายหญิงที่ตัณหาขึ้นหน้าเข้ามาเปิดห้องประเภทชั่วคราว มันก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่าใดนัก แต่โรงแรมหลายแห่งในภาคอีสานสมัยนี้ กลับถูกนำมาเป็นสถานที่ก่อคดีไม่เว้นแต่ละวัน เรื่อยมานับจากจังหวัดอุดรธานีจนล่าสุดนี้ก็ที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้าง ทั้งนี้เห็นจะเป็นเพราะโรงแรมจัดเป็นสถานที่ระโหฐาน ใครก็ตามเมื่อเข้าไปในห้องแล้ว ก็น่าจะเชื่อได้ว่า ปลอดหูปลอดตาจากคนอื่นๆทั้งปวง ไอ้โรงแรมประเภทฝาพรุนไปด้วยรูถ้ำมองแบบโบราณนั้นมันสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทยเกือบจะสิ้นแล้ว และอีกประการหนึ่งก็คือความเห็นแก่ได้ของทางโรงแรมเองที่บางทีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มีส่วนรับซอง แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นด้วยโดยการแกล้งละเลยการกรอกแบบฟอร์มรายการของผู้เข้าพักเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าพักที่ไม่อยากให้ใครรู้โดยเฉพาะปีศาจแก่ๆในครัวเรือนได้รับรู้ ว่าวันใดเวลาใดที่หลบพาสาวอ้อไปดูดีในโรงแรม รวมทั้งเจ้าของสถานที่เองก็จะได้หลบภาษีไปในตัว เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันฝ่ายผู้เข้าพักก็ปิดเป็นความลับได้ เพราะไม่มีหลักฐานฝ่ายโรงแรมก็ประเมินภาษีน้อยเพราะไม่ต้องลงรายการเปิดห้องเช่า ส่วนอีกฝ่ายก็ทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ก็ได้ซองเป็นเครื่องตอบแทน ทุกวันนี้ โรงแรมจึงเป็นที่ซึ่งสะดวกในหลายประโยชน์เปิดห้องพักทุกวันนี้เพียงเขียนชื่อในทะเบียนผู้เข้าพักว่า แอ๋วกับอ้อย ก็เป็นอันเรียบร้อย ไม่ต้องแสดงบัตรประชาชนหรือแจ้งที่มาที่ไปกันเลย เหมือนอย่างแอ๋วกับอ้อย ซึ่งเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในถนนเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่สร้างปัญหาให้ตำรวจน้อยใหญ่ของเมืองช้างอยู่ทุกวันนี้ ก๊อกก๊อก นางสายอยู่แม่บ้านวัยสามสิบหกปีของโรงแรมดังกล่าวซึ่งจัดการทำความสะอาดห้องพักชั้นที่สี่เคาะที่หน้าห้องหมายเลขสี่ศูนย์หก ในตอนบ่ายของวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อตรวจสอบว่ายังมีผู้พักอยู่หรือไม่เพื่อที่นางจะได้เข้าไปปัดกวาดทำความสะอาดตามหน้าที่เมื่อเห็นภายในห้องเงียบ นางจึงใช้ลูกกุญแจสำรอง ที่มีอยู่เป็นประจำไขเข้าไป โดยไม่ได้สังหรณ์แม้แต่น้อยว่า นางจะได้พบกับภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากไขประตูได้แล้ว นางสายอยู่ก็หอบอุปกรณ์ในการทำความสะอาดเดินเข้าไปวางที่หน้าห้องน้ำข้างประตูแต่เมื่อเหลือบมองไปทางเตียงนอนก็พบว่า เจ้าของห้องยังคงนอนหลับคลุมโปงอยู่ นางจึงเดินเข้าไปสะกิดเพื่อขอทราบว่า จะอนุญาตให้นางทำความสะอาดหรือไม่ เพราะสภาพภายในห้องทางด้านชุดรับแขกข้างฝานั้นเสื้อผ้าของแขกผู้เข้าพัก ยังกองระเกะระกะอยู่คุณคะนางเรียก พร้อมกับเลิกผ้าห่มที่คลุมด้านศีรษะของผู้เข้าพักขึ้น แต่เมื่อเห็นสภาพผู้เข้าพักเต็มตา นางสายอยู่ก็ถึงกับหวีดร้องขึ้นเต็มเสียงเพราะร่างที่นอนคลุมโปร่งอยู่นั้น มันไม่ใช่คนแต่เป็นศพ ศพของหญิงสาวนอนเสียชีวิตอยู่และเท่านั้นเอง นางสายอยู่ก็ถลันออกมา โวยวายเรียกเพื่อนพนักงานมาช่วยดูกันลั่นไปหมด จนเรื่องถึงตำรวจในที่สุด จงอางแปดหรือร้อยตำรวจตรีมงคลภูวะประภาชาติร้อยเวรพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ได้รับรายงานเหตุจากศูนย์รวมข่าวจึงรีบรุดไปทำหน้าที่ในการตรวจชันสูตรพลิกศพร่วมกับแพทย์ตามหน้าที่ พร้อมๆกับผู้บังคับบัญชาระดับชั้นต่างๆนับตั้งแต่กุญชร พันตำรวจโทวิจิตรศักดิ์สมาเลิกสารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทสนั่นแสงสิริรักษ์สารวัตรสอบสวน และเจ้าหน้าที่อีกจำนวนมากรวมทั้งพันตำรวจโทไพโรจน์เลิศวิไลรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ผลจากการตรวจพบว่าผู้ตายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สวมเสื้อบางสีน้ำเงินนุ่งกางเกงขาสั้นสีเทาอมฟ้า นอนตะแคงด้านขวา หันศีรษะไปทางทิศตะวันตกบนเตียงนอนทรัพย์สินติดตัวมีเพียงแหวนหน้าหัวพลอยสีเข้มรูปหัวใจ เพียงวงเดียวเท่านั้นสวมติดอยู่ที่นิ้วนางมือขวา มีบาดแผลที่บริเวณลำคอ บริเวณปากแผลรอบลำคอ มีแป้งทาตัวโรยไว้หนาจัดในห้องมีเสื้อผ้ากองอยู่และกระเป๋าใส่เสื้อผ้าแบบยีนสีน้ำเงินหนึ่งใบ แบบผ้าร่มสีฟ้าอีกหนึ่งอันเครื่องใช้กระจุกกระจิกของผู้หญิงอีกส่วนหนึ่งไม่มีหลักฐานว่าผู้ตายเป็นใคร เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามตรวจค้นรอบๆบริเวณห้องเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเพราะบนเตียงไม่มีร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใดกระทั่งผ้าปูที่นอน ก็ไม่มีรอยยับมากนัก และแล้วร้อยตำรวจตรีมงคลก็พบความสำเร็จในขั้นแรกเมื่อเปิดโถชักโครกออกดู ก็พบอาวุธแบบใช้สำหรับปอกผลไม้ ยาวประมาณหนึ่งคืบซุกอยู่ในโถนั้น คนตายเป็นใครมีใครรู้บ้าง สารวัตรใหญ่เจตผู้เดินทางมารับตำแหน่งไม่ถึงครึ่งปีสอบถามขึ้นเพราะเกรงว่าผู้ตายอาจจะเป็นนักศึกษา ที่เดินทางมาสมัครครู ซึ่งทางการประถมศึกษาจังหวัดสุรินทร์กำลังเปิดรับสมัครอยู่ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น ก็มีหวังสวยแน่ๆ เพราะอาจถูกนักศึกษาเดินขบวนประท้วงเหมือนกับที่พวกครูพากันประท้วง กรณีการเสียชีวิตของครูนักสู้ ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นได้ แต่แล้ว ก็ไม่มีใครสามารถตอบคำถามได้ จนเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการพลิกศพจนเป็นที่พอใจแล้ว จึงได้ทำการสอบปากคำนายณรงค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่ต้อนรับแขก ของทางโรงแรมได้ความว่า หญิงผู้ตายพร้อมด้วยหญิงสาวอีกคนหนึ่ง รูปร่างแบบมะขามข้อเดียวจมูกโด่งได้มาขอเปิดห้องตั้งแต่เวลาสองทุ่ม ของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ลงชื่อในสมุดพักของโรงแรมว่าแอ๋วกับอ้อย หลังจากขึ้นไปบนห้องพักราว สามสิบ นาที ทั้งสองคนก็ลงมากินอาหารที่ร้านอาหารหน้าโรงแรม จนราวใกล้สี่ทุ่มทั้งคู่จึงกลับขึ้นไปบนห้องพักอีกครั้งนายณรงค์ยังเล่าต่อไปอีกว่าหญิงผู้ตาย สวมสร้อยคอทองคำลายเส้น ตำรวจได้ไปนำตัวนายอดิศักดิ์อายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นราษฎรในหมู่ที่ สิบสอง ตำบลคอโค อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์มาสอบสวนต่อ เพราะนายอดิศักดิ์เป็นบอยเวรประจำชั้นสี่ในคืนเกิดเหตุ ซึ่งนายอดิศักดิ์ก็ได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังชนิดปากคอสั่นว่า ครับ ในคืนวันเกิดเหตุที่ผมเข้าเวรอยู่นั้นตอนราวสองทุ่มเศษ ผมเห็นคนตายกับเพื่อนผู้หญิง ได้เข้าพักที่ห้อง สี่ศูนย์หก ดังกล่าวเธอทั้งคู่เป็นผู้หญิงหาเงินครับ เพราะเธอได้เรียกผมไปบอกว่า ให้ช่วยให้หาผู้ชายให้ด้วย และเธอจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผม หลังจากที่เธอทั้งคู่เข้าไปในห้องแล้ว ประมาณ ยี่สิบ นาที ได้มีผู้ชายสามคนเดินมาถามว่า ผู้หญิงสองคนนั้นพักอยู่ห้องไหน ผมจึงถามไปว่า ผู้หญิงสองคนที่หิ้วกระเป๋าและเทปมาด้วยใช่ไหม เมื่อเขาบอกว่าใช่ ผมจึงให้เขารออยู่ตรงระเบียง โดยผมเดินไปเคาะเรียกผู้หญิงให้ ปรากฏว่าเพื่อนผู้ตายลงมาเพียงคนเดียว โดยไม่ทราบว่าเธอและเขาทั้งสามคน พูดคุยอะไรกันอยู่ราวสักสิบนาที ชายทั้งสามคนซึ่งแต่งกายคล้ายพวกเด็กรถประจำทางก็ออกจากโรงแรมไป อีกสักครู่ หญิงทั้งสองคนก็ออกจากห้อง โดยบอกว่าจะไปกินข้าว ซึ่งทั้งคู่ได้หายไปสักชั่วโมงกว่าๆ จากนั้นก็กลับเข้ามาห้องพัก หญิงผู้ตายนั้นอยู่ในลักษณะมึนเมาพอสมควร เมื่อมาถึงก็เข้าห้องนอนครับ แล้วยังไงต่อไป พันตำรวจโทสนั่นซักต่อ แบบไม่ยอมให้นายอดิศักดิ์ตั้งตัว ครับหลังจากที่ผู้หญิงทั้งคู่ ได้เข้าไปในห้องพักราวสักสิบนาทีก็มีเสียงร้อง ฟังดูคล้ายๆว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนั้นผมนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ตรงทางเดินชั้นที่สี่ได้ยินแว่วๆเลยไปเคาะหน้าห้องถามว่ามีอะไร มีเสียงผู้หญิงร้องถามผมว่าใคร ผมจึงบอกว่าเป็นบอยคนในห้องจึงบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ผมจึงเดินกลับมานั่งที่เก่า นายอดิศักดิ์บอยวัยสามสิบปีให้การกับเจ้าหน้าที่ต่อไปอีกว่า ต่อมาอีกราวสิบนาทีผมก็เห็นเพื่อนคนตายเดินออกมาจากห้องพัก พร้อมทั้งเทปและกระเป๋าเสื้อผ้า ผมจึงถามว่าจะกลับแล้วหรือเธอก็บอกว่าใช่จะไปกรุงเทพ ผมได้ถามว่าเมื่อสักครู่เสียงอะไรกัน เธอบอกว่าไม่มีอะไร พี่สาวฉันนอนกับแขกแล้วละเมอและยังสั่งให้ผมปลุกพี่สาวของเธอตอนเจ็ดนาฬิกา ก่อนที่จะออกจากโรงแรมไป ซึ่งพอถึงเวลาเจ็ดนาฬิกาผมก็ไปเคาะปลุกที่ห้อง สี่ศูนย์หก ตามคำสั่งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ และพอเวลาแปดนาฬิกา ผมก็ออกเวรกลับบ้านครับ จากที่รู้เพียงว่าผู้ตายเป็นผู้หญิงหาเงิน ไม่ได้สร้างความกระจ่างเพียงพอนัก ดังนั้นเพื่อที่จะคลี่คลายปมของคดีนี้ให้ได้ในวันรุ่งขึ้น พันตำรวจโทไพโรจน์เลิศวิไลรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการปราบปรามจึงได้สั่งการให้ร้อยตำรวจโทเกษมศักดิ์หะชนีหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจสุรินทร์เข้าช่วยเหลือสืบเสาะออกมาให้ได้ว่า หญิงที่ชื่ออ้อยผู้ตายเป็นใครมาจากไหน ทีมงานสืบสวนทั้งจากกองเมืองและหน่วยเฉพาะกิจ เริ่มสาวรอยย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น สามล้อรับจ้างนับร้อยถูกสอบถามถี่ยิบ จนได้ความว่า มีรายหนึ่งที่รับผู้ตายจากคิวรถไปยังโรงแรมสืบกลับไปยังรถโดยสารก็ทราบว่า ผู้ตายกับเพื่อนสาว ได้เดินทางมาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อตอนเย็นของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยได้เดินทางไปถึงจังหวัดสุรินทร์เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาเศษ และที่ประโคนชัยนั่นเอง เจ้าหน้าที่ก็ได้ความคืบหน้าจากปากคำของใครต่อใครอีกหลายคนรวมทั้งในเลื่อน อายุ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของร้านวิเชียรโภชนา อ๋ออีอ้อย เมื่อก่อนมันเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านมะลิวันที่ศรีสะเกษ หน้าตามันดีครับจึงมีแขกไปติดมันหลายคน ก็ประเภทกินทั้งอาหารกินทั้งเด็กเสิร์ฟนั่นแหละครับ ผมไปทำงานที่นั่น สามสี่ เดือน จึงได้รู้จักกับมัน พอผมลาออกมาอยู่ที่ประโคนชัยเลยชวนมันมาหาเงินที่นี่ด้วย มันก็มาเช่าโรงแรมอยู่ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นั่นแหละครับ ในเลื่อนเล่าให้หมวดเกษมศักดิ์ฟังตอนหลังๆนี่ มันก็ไม่ค่อยอยู่ประจำที่โรงแรมหรอกครับเดินสายไปเรื่อยๆนานๆก็จะย้อนกลับมาที่โรงแรมสักสองสามคืน แล้วก็ไปอีก ครั้งสุดท้ายที่มันมาเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เองครับนี่มันตายแล้วหรือครับ โรงแรมสุขไพบูลย์อันเป็นที่พักประจำ ทุกคราวที่ผู้ตายมายังประโคนชัยนั้น อ้อย ได้ลงชื่อในทะเบียนผู้พักโรงแรมว่านางอ้อยอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นราษฎรในตำบลประทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นางนงนุชเพื่อนสนิทของผู้ตายซึ่งเป็นผู้พบอ้อยครั้งสุดท้าย โดยอ้อยไปหาเธอที่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่เจ็ดถนนภักดีดำรงอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับแอลซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่า จะเป็นผู้ลงมือสังหารอ้อย ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ทั้งคู่ไปหาเธอที่บ้านสองครั้ง ในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยอ้อยมีทรัพย์สินติดตัวเท่าที่นางนงนุชเห็นก็คือ สร้อยคอทองคำสองเส้นหนักเส้นละบาท และสองสลึงอย่างละเส้นสร้อยข้อมือนาคหนึ่งสลึงหนึ่งเส้นแหวนทองเกลี้ยงหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวงแหวนพลอยวงที่อยู่กับศพหนึ่งวง ตุ้มหูหนักหนึ่งสลึง และเงินสดเท่าที่ประมาณได้ ไม่น้อยกว่า สองพัน บาท และยังมีวิทยุเทปที่เธอชอบหิ้วไปเปิดเพลงฟังเป็นประจำอีกหนึ่งเครื่องส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของแอลนั้น เจ้าหน้าที่ได้มาน้อยมากเพราะไม่มีใครเคยรู้จักมาก่อน นอกจากเห็นมาพร้อมกับนางอ้อยในครั้งสุดท้ายนี้ รูปพรรณเท่าที่พอจะระบุได้ พันตำรวจโทวิจิตรได้เปิดเผยว่าคืออายุราว ยี่สิบสอง ปีรูปร่างเตี้ยขาวอวบจมูกโด่งซอยผมสั้นแบบวัยรุ่นพูดสำเนียงลาวและบอกพยานคนหนึ่งว่าเป็นคนบ้านเดียวกับผู้ตาย สวมนาฬิกาข้อมือที่ข้อมือซ้าย มีสร้อยคอนาคเส้นเล็กๆหนึ่งเส้น ปักใจว่าแอ๋วเป็นคนร้ายแน่แล้วใช่ไหมครับ นักข่าวถามซ้ำ รูปการบัญชีครับเข้าห้องไปสองคนแล้วออกมาคนเดียวโดยไม่มีใครอื่นเข้าไปอีกเพียงแต่เราไม่รู้ว่า เขารู้จักกันมานานหรือยัง หรือมีสาเหตุอื่นจูงใจให้สังหารหรือเปล่า นอกจากประสงค์ต่อทรัพย์ที่แม่คุณขนซะเกือบมาหมดเหมือนกัน ยกเว้นแหวนพลอยวงเดียวแล้วที่มีชายสามคนขึ้นไปหาล่ะครับ พันตำรวจโทวิจิตรศักดิ์ได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า ทั้งสามคนนั้นเป็นเด็กรถครับแต่ยังไม่ทราบว่ามีความสนิทสนมกับแอ๋วหรืออ้อยผู้ตายเพียงใด ตอนนี้เรากำลังติดตามหาตัวมาสอบเหมือนกัน เพื่อหาเบาะแสแนวทางของสาวคนร้ายรายนี้อย่างไรก็ตามทางเราก็คืบหน้าไปมากแล้วซึ่งผมมั่นใจว่าจะได้ตัวมาอย่างแน่นอนอยู่ที่จะช้าหรือเร็วเท่านั้น ครับ และนี่คือเรื่องราวการสังหารสาวเร่รักโดยสาวเร่รักที่ใจเย็น และประณีตในการสังหารมาก เมื่อสังหารแล้วเธอยังใช้แป้งโรยซับโลหิตให้พร้อม แอลกับอ้อยเป็นเพื่อนกันแต่แอลสังหารอ้อยซะแล้วคนไหนที่ชอบพกของมีค่าติดตัวมากๆควรสังวรไว้บ้าง เพราะความโลภเพื่อนก็เพื่อนเถอะทำกันได้เสมอ ครับนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ